สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับครูไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเรามาฝึกอ่านภาษาอังกฤษจากตำราที่ถูกออกแบบเป็นพิเศษด้วยครูไทยด้วยคนไทยกันเองเพื่อคนไทยทั้งหมดนะครับ หลังจากที่ท่านได้ฝึกตำราชุดนี้ไปแล้วรับประกันว่าจะอ่านออกอ่านเป็นชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็อ่านได้อย่างรวดเร็วมหาศาลต่างจากตำราทั่วไปนะครับ มันดีมันมีคุณสมบัติดีๆแบบนี้อย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับครับ ใน lesson ที่เจ็ดนี้นะครับเราก็มาเริ่มฝึกออกเสียงกันนะครับ H is he's สองครั้งนะครับ H is he's แล้วก็คำที่สอง ตัว for fun นะครับ แล้วก็ ast ast ก็กลายเป็น fast อีกครั้งนะครับ ast fast คำต่อมา y s yes y s yes n ot not n ot not A S S A S S Th M them the M them เราก็จบการฝึกผสมเสียงแต่ละคำแต่ละคำแล้วนะครับทีนี้เราก็มาอ่านเรื่องราวของมันนะครับ The is this คำไหนที่ไม่มีจุดนะครับเราก็อ่านไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นคำที่คุ้นเคยคุณครูก็จะไม่ทำจุดไว้นะครับแล้วก็เป็น is A B I boy and d and h is his the ox dog นะครับ อันนี้เป็นประโยคนะครับ พอดีคุณครูไม่ได้ใส่จุดไว้นะครับ แต่เป็นประโยคเราก็อ่านทั้งประโยคนะครับ This is a boy and his dog อีกครั้งนะครับ This is a boy and his dog ประโยคที่สองนะครับ ตัว C ออกเสียงเหมือนตัว K K and can d อ่านไปเลยนะครับ ตัวนี้ยกเว้นนะครับ ตัวนี้อ่านไปเลย B I boy and d and h is his the ox dog r un run f as t fast นะครับ เราก็อ่านทั้งประโยคนะครับ Can the boy and his dog run fast อีกครั้งนะครับ Can the boy and his dog run fast นะครับ อันนี้ก็จบลงไปแล้วครับในหน้านี้นะครับ หน้าต่อมานะครับ Y S yes S E C D อันนี้ลืมใส่จุดนะครับ D M them R un run อ่านทั้งประโยคนะครับ Yes see them run อีกครั้งนะครับ Yes see them run ประโยคต่อมานะครับ เราจะอ่านจนมาถึงจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่านอันนี้อ่านไปเลยนะครับ The B I boy K N can N ot not R un run A S S F ast A S as อันนี้อ่านไปเลยนะครับ the แล้วก็ the ox dog อ่านทั้งประโยค The boy cannot run as fast as the dog อีกครั้งนะครับ The boy cannot run as fast as the dog นะครับ ประโยคต่อมา r un run b oy boy r un run อ่านทั้งประโยคนะครับ run boy run อีกอีกครั้งครับ run boy run เราก็จบใน lesson ที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้นะครับ นักเรียนอาจจะฝึกสัก ห้า ครั้ง สิบ ครั้งนะครับ นักเรียนก็จะเคยชิน ก็จะอ่านได้คล่องอย่างแน่นอน รับประกันอ่านหนังสือได้แน่นอน เพราะว่าบทเรียนมันจะยากขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ ขอให้กำลังใจนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอชุดต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน และผู้ที่สนใจทุกคนนะครับ สวัสดีครับ